ด้วยเนื้อนาบุญของสามเณรวีรพลมีหลายครั้งที่ชาวบ้านได้ปรากฏเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์รวมทั้งแม้แต่การเรียกนามหลวงปู่เณรคำทั้งที่ยังเป็นสามเณรนั้นก็เช่นกันซึ่งขณะที่ธุดงค์ปักกลดในเขตเทือกเขาภูพานและชาวบ้านได้พบเห็นสามเณรน้อยเป็นพระรูปชราอยู่ในกลด แต่ดูเหมือนว่าสามเณรวิรพลไม่ได้ติดยึดกับสมญานามที่ชาวบ้านหรือผู้ที่ศรัทธาเรียกขานแต่ยังคงมุ่งหน้าปฏิบัติธรรมรวมทั้งออกจาริกเทศนาโปรดญาติโยมรวมทั้งรุกขเทวดาดังเช่นปกติจนกระทั่งถึงวันที่มีเหตุให้ต้องมาพำนักในจังหวัดศรีสะเกษ
หลวงปู่นั่งบำเพ็ญอยู่บนถ้ำช้างสีอำเภอเต่างอยนะ แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็นับถือศาสนาคริสต์ ไม่ได้นับถือพุทธนะ ตอนนี้ก็ อยู่บนหลังถ้ำช้างสี ก็ได้นั่งภาวนาอยู่มีเทวดาเหาะจากอากาศไป มองเห็นแล้วก็ว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วเป็นลำแสงพุ่งไปจากทางทิศนี้แหละ ไปหา ก็ลงจากอากาศแล้วก็เดินเข้าไปกราบ แต่ว่าครั้งที่สอง ไปทั้งหมดประมาณ 5-6 ครั้งนะ ไปหา เขาบอกว่าเขาเป็นเทพพระบุตรเทพพยดาที่สถิตในจังหวัดศรีสะเกษ มาขอนิมนต์พระคุณเจ้าให้ไปโปรดชาวศรีสะเกษไปอยู่ที่ศรีสะเกษด้วยทีแรกเราก็ไม่รับ พอครั้งที่สองก็เห็นลำแสงพุ่งมาอีก ก็ลอยอยู่ในอากาศ นั่งกราบอยู่บนอากาศแล้วก็มองดู ก็ไปนิมนต์อีกก็เลยบอกว่า มันจะน่าไปเหรอ เขาก็บอกว่าน่าไป ว่าศรีสะเกษกำลังรอพระคุณเจ้าอยู่ เพราะว่าพระคุณเจ้าเคยอยู่ที่นั่นข้าพเจ้าทั้งหลายก็เคยอุปถากพระคุณเจ้าเมื่อหลายภพมาแล้วเพราะว่าอย่างนั้นนะ จนครั้งที่5ที่6หลวงปู่จึงยอมรับนิมนต์แล้วก็ได้จาก ที่ตรงนั้นมาโดยการเดินเท้าเปล่ามาเรื่อยๆใช้เวลาเดือนเศษมาถึงฝั่งแม่น้ำมูลอำเภอราศีสไลย แล้วก็เดินจากฝั่งแม่น้ำมูลอำเภอราศีสไลยนี่ต่อมาที่ปากห้วยสำราญ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นเพราะว่ามีเทวดาไปนิมนต์มา เลยมาเขายังบอกว่าจะมีท่านเจ้าคณะจังหวัดรอท่านอยู่ที่โน่น พอมาถึงท่านเจ้าคุณเที่ยงท่านเจ้าพระราชวราลังการท่านก็ตามหาเลยนะ ตามหาเลยก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก
หลังจากนั้นไม่นานนักสามเณรวีรพลก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดศรีสะเกษโดยใช้เวลาในการเดินทางรอนแรมนานกว่า1 เดือนและเลือกที่ดินสาธารณะบริเวณปากห้วยสำราญซึ่งไหลลงสู่แม่น้ำมูลเป็นที่พำนักปรากฏ
ก่อนหน้านั้นนี่มาจากสกลนคร แล้วก็ เดินจาริกเรื่อยๆ มาถึงอำเภอราศีประมาณเดือนกว่าเดิน มาถึงราศีแล้วก็พักคืนหนึ่ง ที่ราศีแต่ไม่ได้บิณฑบาตก็เดินทางต่อมาถึงนี่ เดินตามริมแม่น้ำมูลมาเรื่อยๆมาถึงที่นี่ เห็นตรงนี้มันเป็นสามแพร่งแม่น้ำก็เลยเอ๊ะ มันน่าจะดี เวลาบำเพ็ญกลางคืนก็สงัดดีก็เลยอยู่ตรงนี้7 เดือน แล้วก็จะพายเรือนี่ไปบิณฑบาตหมู่บ้านแถวนี้บ้าง ก็พายขึ้นไปบิณฑบาตแถวโน้นบ้างนะ แล้วแต่บางวันก็เดินไปบิณฑบาตบนบ้านผักขะ ตรงนี้เขาเรียกปากห้วยสำราญ นี่คือจุดเริ่มต้นครั้งแรกที่มาจังหวัดศรีสะเกษนะ ทางตรงนี้จะเป็นทางลงไปริมแม่น้ำมูล เขาเรียกว่าปากห้วยสำราญ ซึ่งหลวงปู่ก็จะเดินขึ้นมาทางนี้เพื่อไปบิณฑบาตบ้านแถวบ้านผักขะประจำ แต่จะเป็นทางเดินขึ้นมาบิณฑบาต สมัยก่อน สมัย ช่วงที่เข้ามาศรีสะเกษครั้งแรกช่วงวันพระก็จะมีประชาชนในเมืองออกมาทำบุญกันบ้าง เพื่อลงมาสรงน้ำแถวนี้ ต้นตรงปลายต้นไม้แถวที่เห็นนี่ข้างล่างก็จะเป็นที่อยู่ของหลวงปู่แต่ก่อน ซึ่งก็ปัจจุบันท่านก็มาทำเป็นวัดแล้ว
หมายถึงว่า ห้วยตรงนี้ก็จะมีน้ำตลอดเลย
ตรงนี้แม่น้ำมูล ในภาษาอีสานเขาเรียกโศก <laughs> โศก
ซึ่งที่นี่หลวงปู่เณรคำได้ตั้งสัจจะอธิษฐานการเข้ามาสร้างบารมีในเขตจังหวัดศรีสะเกษด้วย
วันที่อธิษฐานจิตเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แหละแถวๆนี้นะ ตอนนั้นน้ำมันเยอะมาก นั่งอยู่ประมาณนี้แล้วก็ ญาติโยมก็นั่งล้อมอยู่คือรู้สึกถูกจริตกับจังหวัดศรีสะเกษรู้สึกว่า คล้ายๆกับเราจำความได้ว่าเราเคยอยู่จังหวัดศรีสะเกษมาก่อน ก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าเลยอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าจะอยู่ศรีสะเกษจริงหรือไม่ก็เลยอธิษฐาน แล้วก็ปลงผมลงสู่แม่น้ำถ้าเคยอยู่จริงหรือจะได้อยู่จริงขอให้เส้นผมนี้ลอยทวนน้ำขึ้นไป นะ เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็คือความเป็นมา ก็ยิ่งทำให้เชื่อมั่นว่าเราจะได้อยู่ที่นี่
ตลอดระยะเวลาการเข้ามาอยู่ที่นี่ซึ่งแม้จะผ่านมากว่า10 ปีแล้วแต่ก็ยังคงมีร่องรอยให้เห็นทั้งเศษไม้สร้างกุฏิเก่ารวมทั้งบริเวณที่หลวงปู่เณรคำเคยใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม
เป็นจุดที่ลูกศิษย์สร้างกุฏิให้อยู่ในช่วงที่มาอยู่ตรงจุดนี้นะ มันก็ จะเป็นกุฏิคล้ายๆหอคอยก็จะสูงขึ้นมาเหนือยอดไม้หน่อย จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั้งหมดช่วงสมัยที่มาอยู่ ยังมีเศษอยู่อ่ะ รอยอดีตเก่า สมัยที่เข้ามา มันก็จะเดินลงไปส่งน้ำใช้ช่องทางตรงนี้ลงไป นี่ก็จะเป็นกุฏิ จะทำพิธีสวดเสริมบารมี แล้วก็มีญาติโยมมานั่งสวดเสริมบารมีกันทั้งคืนจนสว่างที่นี่ญาติโยมก็เต็มไปหมดแถวนี้นะ
หมายถึงบริเวณนี้เป็นลานกว้างธรรมดา
เป็นลานธรรม ยืนส่วนมากจะเน้นการยืนทำสมาธิที่นี่ คือปรารภความเพียรเกี่ยวกับ อิริยาบถยืนมากกว่าอิริยายืนเพราะเวลายืนที่สูงแล้วนี่เหมือนกับว่ามีวิญญาณมาเดินอยู่แถวนี้ แต่ก็เดินเป็นทางโบราณนะ เดินผ่านตรงนี้ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ก็จะชอบมายืนแผ่เมตตาตรงนี้ให้กับวิญญาณต่างๆคือจะยืนอยู่ลักษณะนี้ก็มีไม้เท้ายืนหลับตา บางทีก็ลืมตา นะภาพที่โยมเคยเห็นไหมอยู่ขอนแก่นนั่นนะ คือบริเวณนี้ อยู่ฝั่งนั้นแต่มันบรรยากาศเหมือนกันกับตรงนี้ ตอนนี้น้ำมันเซาะลงหมดแล้ว นะ ซึ่งเวลายืนแผ่เมตตาให้กับ วิญญาณต่างๆก็จะมายืนอยู่ตรงนี้อย่างประจำทุกวันบางทีก็มายืนแผ่เมตตาตามเนินดินอย่างนี้แหละแถวๆนี้ทั้งคืนจนสว่างนะยืนอยู่อย่างนี้แหละ จนสว่างแล้วค่อยลงไปเดินบิณฑบาตตอนเช้า นะ แล้วก็ จุดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้น
หลวงปู่เณรคำบอกว่าเมื่อมาพำนักที่นี่ศรัทธาญาติโยมจากต่างจังหวัดก็ตามมามากมายทั้งศรัทธาในธรรมคำสอนและเพื่อแสวงโชคทำให้มีกลุ่มแกนนำชาวบ้านบางคนเริ่มไม่พอใจและก็คัดค้านเพราะเกรงว่าจะมีการตั้งวัดป่าณ